นี้ได้มา เดินทางมากราบเดินสายไหว้พระนะครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงวัดทับกระดานนะครับ
ไม่จำท้ามาตั้งนาน
มาบอกกล่าวที่ผึ้งพุ่มพวง พอเราได้มาขอพรไว้ก่อนการแข่งขันรอบ เอ พี จี บี ซี นะครับ ที่เดินทางมาถึงนี่ก็มีมาทั้งแก้บนและก็มาขอหวยนะครับ ครับ ถึงจะว่าแก้บนนะครับเป็นการมาบอกกล่าว นี่ลงมาศาลา กลางน้ำนะครับ ทุบทุบทุบ อันนั้นน็อตเสียงเซียมซีแล้วนี่เซียมซี เดี๋ยวผมจะเข้าไปเสี่ยง อ่ะ นี่คือศาลากลางน้ำนะครับคุณ หาเสียงเซียมซีป่ะ